สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ คลิปนี้นะคะเป็นดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวม การงานการเงินความรัก ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ราศีเมษนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ คุณสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ อาจจะไม่เป๊ะปังเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวค่ะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Line แอดนะคะ มีแอดนะคะ เก้าเก้าแปด ดับเบิลยู คิว เอ ไอ ที ค่ะ Line แอดนะคะ มีแอดด้วยนะ เก้าเก้าแปด ดับเบิลยู คิว เอ ไอ ที ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาดูใหม่ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เก๋ด้วยนะจ๊ะ การมีส่วนร่วมในคลิปนะคะ ก็เป็นการกระตุ้นให้ผู้คนนะคะ มองเห็นคลิปเก๋มากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามนะ ในช่วงจังหวะสิงหาเดือนสิงหาคมนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งการประคองตัวค่ะ จริงๆก็ต้องควรจะประคองตัวทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ ก็เพราะว่าดาวดวงดาวยังหลักๆยังเดินไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังนะคะ สวิงไปสวิงมาก็ยังส่งผลกับภาพรวมของชะตาชีวิตของมนุษย์นะคะ ทีนี้ชาวเมษเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เน้นกับชาวเมษเลยนะคะว่าอยู่นิ่งๆค่ะ ช่วงนี้นะคะอยู่นิ่งๆนะคะ อย่า action เยอะนะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องใครเรื่องมันก่อนนะคะ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราก็อย่าไปยุ่งนะ แล้วก็อย่าโดดเด่นจนเกินไปนะคะ หรืออย่าภาษาง่ายๆก็อย่ามั่นหน้าจนเกินไปด้วยอาจจะเป็นภัยได้นะคะ เออมันอาจจะมีคน รู้สึกว่าไม่ชอบเราหรือเราอาจจะเผลอไปทำอะไรล้ำเส้นใครโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ ก็อาจจะเป็นประเด็นปัญหาดราม่ามากระทบคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ โซเชียลต่างๆนะคะ การแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็ถ้าถ้ามันทำไปแล้วมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะก็เบาได้เบาหยุดพักไปก่อนบ้างก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณเบื่อมากกับการเจอผู้คนละครดราม่านะคะ การใส่หน้ากากนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะพักออกจากสังคมนิดนึง ออกห่างจากผู้คนนะคะ เพื่อปรับเคมีสมดุลในชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะหาโอกาสเดินทางไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ หรืออาจจะทำเหมือนทำสวดมนต์ทำสมาธิเหมือนกับให้เราอยู่กับตัวเองได้เรียนรู้กับตัวเองนะคะ เป็นการเพิ่มพลังเพิ่มบารมีให้กับตัวเรานี่ก็ถือว่าดีนะ เพราะบางทีคำพูดของเราเนี่ยอาจจะเผลอไปทำร้ายใครโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็อาจจะถึงคุณอาจจะพูดตรงพูดจริง แต่ก็มันอาจจะเป็นการสร้างวิบากกรรมได้โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจด้วยก็ได้นะ เดือนนี้นะคะ ถ้ามีอะไรดีๆนะคะ ได้อะไรดีๆนะคะ มีจังหวะโชคลาภดีๆนะคะ หรือว่าคุณช่วงนี้คุณชีวิตคุณโอเคเลย ชาวเมษบอกช่วงนี้ชีวิตโอเค หาเงินได้หาเงินคล่อง มีลาภเข้ามาลาภผลเข้ามาเป็นพิเศษนะคะ ต้องอย่าโชว์เยอะค่ะ เพราะถ้าโชว์เยอะมันก็เหมือนกับจะเป็นการล่อภัยเข้ามาสู่ตัวนะคะ ให้ระวังมิจฉาชีพในทุกๆรูปแบบที่อาจจะเข้ามาได้ด้วยนะคะ บางทีอาจจะเข้ามาในเหมือนความเป็นเพื่อนใหม่นะคะ เป็นเหมือนสายกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยต่อของต่อมากันนั้นให้ระวังนิดหนึ่งนะ เดือนนี้จริงๆภาพรวมของการงานนะคะของคุณเป็นไปยังถือว่าดำเนินเป็นไปได้อย่างต่อยอดนะคะแต่การงานก็ถือว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างสูงค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ ให้ระวังนะคะปัญหานะคะอาจจะเกิดปัญหาอะไรเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขนะให้คุณแสดงความสามารถให้คุณต้องแก้ไขนะคะแต่ว่าก็จะสามารถแก้ไขไปผ่านพ้นไปได้เพียงแต่ว่าต้องใจเย็นๆแล้วก็ให้เวลาใช้สตินิดนึงนะคะให้บริระวังพวกบริวารแวดล้อมด้วยนะคะคนแวดล้อมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานอาจจะนำพาปัญหามาให้คุณด้วยก็ได้นะคะความเดือดร้อนต่างๆเข้ามานะการสื่อสารคำพูดต่างๆเดือนนี้ต้องบอกเลยเรื่องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนนะคะ อาจหรือว่าพวกเรื่องราวเกี่ยวอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้นะคะอาจจะต้องพยายามพูดสื่อสารให้ช้าหน่อยเคลียร์หน่อยหรือบางทีเนี่ย พิมพ์บางทีข้อความที่ไปทางพิมพ์เนี่ยบางทีถ้าบางทีอาจจะพิมพ์ตกพิมพ์หล่นก็จะสร้างปัญหาให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ระวังในเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะให้ตรวจสอบตรวจเช็คให้รอบคอบด้วยค่ะนะเดือนนี้เหมือนกับอยากจะให้ชาวเมษใจเย็นๆนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของอารมณ์ที่เข้ามากระทบเราที่อาจจะทำให้เราเผลออารมณ์ร้อนซึ่งเราบางทีเราพยายามแล้วล่ะนะอาจจะทำให้เราจิตตกตรงนี้ได้ แต่สำหรับเรื่องของการงานนะคะถือว่ายังโดดเด่นเออประทานโทษการเงินค่ะจริงงานคุณดีนะบางคนอาจจะได้รับมอบหมายงานอะไรมาก็ได้แต่เป็นงานที่คุณเหมือนคุณต้องแบกรับความรับผิดชอบต่างๆมานะเพื่อให้คุณทำให้สำเร็จด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับเรื่องการเงินนะคะการเงินเนี่ยต้องบอกยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการเงินของคุณเนี่ยนะก็ต้องเรียกว่ายังมีโชคลาภแบบกระทันหันแบบปาฏิหาริย์ปุ๊บปั๊บเข้ามาได้นะคะก็อาจจะมาจากสายพลังบุญพลังกุศลที่คุณได้สะสมแต้มบุญเอาไว้ค่ะหลายท่านหลายคนอาจจะมีปัญหาติดขัดอะไรในเรื่องของการเงินแต่แปลกมากก็สามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ในทิศทางที่ดีส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะคะยิ่งจะถือว่าดีขึ้นไปอีกนะส่วนใครรอเงินนะคะรอเงินก้อนใหญ่นะคะหรือว่าเงินที่มีการดีลอะไรกันเอาไว้เนี่ยนะคะในเรื่องของผลประโยชน์ผลตอบแทนค่าชดเชยหรืออะไรต่างๆเดือนนี้จะมีเข้ามาค่ะหรืออยากทำธุรกิจธุรกรรมกับสถาบันการเงินนะคะกู้บ้านกู้รถขยายวงเงินนะคะหรือแม้กระทั่งทวงหนี้ลูกหนี้อะไรเงี้ยก็ลองดูนะเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องราวของการเงินได้เลยค่ะสำหรับชาวเมษแต่อย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่มีความสุ่มเสี่ยงสูงๆนะคะลงการการเสี่ยงที่ล่อกับกิเลสของเราเดือนนี้ต้องบอกว่าเบาได้เบานะคะเอาพอประมาณกลางๆจะดีที่สุดสำหรับคุณค่ะนะเอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะเดือนนี้ระวังพวกโรคเก่าๆกำเริบนะคะโดยเฉพาะสายภูมิแพ้นะคะไมเกรนนะคะเกี่ยวกับพวกโรคเครียดหรือบางทีจะมีความรู้สึกเอ๊ะทำไมเราเหมือนนอนหลับไม่เต็มอิ่มหลับๆตื่นๆตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะแก้ได้โดยการทำสมาธิแก้ได้โดยการเหมือนทำก่อนนอนฟังอะไรที่เป็นพลังงานบวกนะคะหรือฟังเกี่ยวกับบทสวดมนต์เพราะๆเหมือนจะช่วยฮิวฮิวพลังฮิวใจเราอะค่ะอะไรที่เครียดนะคะหรืออะไรที่มาจากโซเชียลที่มันแบบกวนระบบประสาทเรามากก่อนเรานอนเนี่ยนะก็อย่าไปดูปิดปิดพักไปนะคะจะดีที่สุดค่ะ ดวงเดือนนี้มีการเดินทางด้วยนะคะทั้งไกลและใกล้แต่เหมือนที่บอกอาจจะการการเดินทางไปทำบุญทำกุศลนะคะหรือการเดินทางไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือพาผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักไปท่องเที่ยวเดินทางก็ได้ค่ะนะ ทีนี้สำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางไกลต่างชาติต่างประเทศนะคะหรืองานในแวดวงของเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนออนไลน์งานขายภาพลักษณ์ตัวตนนะคะก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะเอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะความรักเนี่ยในเดือนนี้นะคะต้องบอกคนมีคู่ค่อนข้างจะระวังปัญหาขัดแย้งกันได้ง่ายนะคะจากเรื่องราวของการทัศนคติไม่ตรงกันบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวมือที่สามแต่อาจจะเรื่องราวของความคิดจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเดือนนี้คุณอาจจะทะเลาะกันง่ายนะคะก็ต้องพยายามใจเย็นหน่อยถ้าคุณไม่เป็นคู่คุณก็อาจจะเป็นนะบางทีเหมือนกับหงุดหงิดง่ายอ่ะมันก็เลยไม่รู้จะลงกับใครก็มาลงกับคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะเดือนนี้นะคะให้ระมัดระวังตรงจุดนี้นะคะนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของความบางคนเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันเองด้วยเรื่องของคนสองคนแต่อาจจะเป็นเรื่องราวของคนแวดล้อมญาติพี่น้องหรือเรื่องของคนอื่นที่มาทำให้ทะเลาะกันนะคะดังนั้นระวังตรงนี้หน่อยแต่หลายคู่ก็จะรู้สึกว่าความรักเดือนนี้มันจะดูทั่วไปนะคะเหมือนกับอยู่กันแบบผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่มือหวือหวานะคะบางทีอาจจะมีรู้สึกเหมือนมุมใครมุมมันนะคะแต่จริงๆมันก็ยังเป็นภาพของครอบครัวละค่ะนะเหมือนจะมีปัญหากันเหมือนจะอะไรกันแต่ยังไงก็ยังประคับประคองไปได้นะคะอาจจะไม่หวือหวาไม่ไม่หวานแหววนะคะเพราะอาจจะอยู่กันมานานแล้วรู้จักกันตัวตนกันแล้วแต่ว่าจริงๆก็ยังเป็นเขาเรียกว่ายังเป็นกำลังเสริมส่งซึ่งกันและกันเพราะขาดกันไปก็ไม่ได้หรอกค่ะทีนี้สำหรับคนที่มี คนที่ยังโสดนะคะเดือนนี้มีไพ่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้นะคะแต่จะเป็นการเริ่มต้นที่น่าจะเป็นคนใหม่หน้าใหม่นะคะสิ่งใหม่ๆนำเข้ามานะคะให้เจอกันแต่เก๋ว่าเดือนนี้คุณเองนะไม่ค่อยเน้นเรื่องความรักนะเมษอ่ะเหมือนวุ่นวายกับเรื่องทำมาหากินมากกว่าวุ่นวายในเรื่องราวของอนาคตนะคะหรือใครยังมีเรื่องราวของความเข็ดเข็ดในเรื่องราวของความรักอยู่ก็รู้สึกว่าโอ๊ยช่วงนี้มันรู้สึกว่ามองไปทางไหนมันก็เจออะไรที่ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางดังนั้นก็อยากจะอาจจะเป็นช่วงระหว่างประคองตัวนะคะให้อยู่ตัวคนเดียวไปก่อนนะส่วนใครที่มีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยเนี่ยค่ะมันมีไพ่ของการแก้ปัญหาไพ่ของการติดต่อสื่อสารอาจจะมีการติดต่อเข้ามา มามางอนง้อมาเคลียร์ใจกันนะคะถ้าคุณยังอยากคุยกับเขาต่อไพ่ก็แนะนำว่าคุยได้มันอาจจะมีผลผลสรุปที่ดีแต่ขอให้ใจเย็นๆในการพูดจากันคุณอาจจะหาบทสรุปของความรักที่ลงตัวสำหรับคุณกับเขาได้ด้วยค่ะอย่าใช้อารมณ์นะคะถ้ายังรักกันอยู่แล้วเรื่องนั้นยังพอให้อภัยกันได้เนี่ยไพ่ก็แนะนำว่าให้ใจเย็นๆค่ะลองปรับจูนกันคุณกับเขาก็อาจจะได้เริ่มต้นใหม่กันความสุขของความรักได้อีกรอบหนึ่งค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ